คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณเบื่อชีวิตเดิมๆที่คุณใช้ในแต่ละวัน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้หมายความว่าแค่การย้ายงาน การย้ายที่อยู่ หรือว่าการเปลี่ยนคนที่คุณกำลังคบนะคะ แต่มันคือการเริ่มต้นจากข้างในของคุณจริงๆ คุณเคยไหมที่คุณตื่นขึ้นมาคุณรู้สึกหมดแรง คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณทำไมมันวนซ้ำไปซ้ำมา เหมือนกับคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิต แต่แค่ให้มันผ่านพ้นไปวันๆเท่านั้นเอง วันนี้ครูเก๋จะชวนคุณมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ จริงๆแล้วคุณเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ แค่ใช้หัวใจของคุณนี่แหละค่ะ คุณจะกลับมาเชื่อมันอีกครั้ง แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ทันที ก่อนอื่น ชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่คือความเชื่อที่คุณจะต้องเปลี่ยนก่อน ไม่มีใครบอกว่าคนเราเกิดมาจะต้องเป็นคนเดิมไปตลอด คนที่เคยสอบตกวันนี้ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า คนที่เคยทำงานแล้วโดนเจ้านายตำหนิในวันนี้ อาจจะกลายเป็นเจ้าคนนายคนในวันหน้า คนที่เคยล้ม เคยหมดตัว เคยโดนดูถูก เคยรู้สึกว่าไม่เหลือใครแล้ว วันหนึ่งอาจจะลุกขึ้นมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็ได้ แล้วคุณล่ะคะ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ พวกเขาเหล่านั้นมีอะไรที่แตกต่างจากคุณหรอ เคล็ดลับมีแค่อย่างเดียวค่ะ คุณต้องกลับมาเชื่อในหัวใจของตัวเองก่อน เมื่อคุณเริ่มเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเองแล้ว จุดเปลี่ยนของชีวิตมันเริ่มต้นจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก คนส่วนใหญ่รอให้โอกาสเข้ามาถึงก่อน แล้วถึงจะเปลี่ยนชีวิต บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้มีเงินมากกว่านี้ก่อน บางคนก็บอกว่ารอให้มีคนสนับสนุนก่อน รอให้โลกใจดีกับฉันก่อน แต่คุณรู้ไหม คนที่เขาเปลี่ยนชีวิตได้จริง เขาไม่ได้รอนะสิคะ เขาแค่หันกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองเท่านั้น เสียงที่บอกว่า คุณยังมีค่าพอ เสียงที่บอกว่า คุณยังเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เสียงที่บอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้เปลี่ยนแล้วยังไม่ดี ค่อยๆพัฒนาไป เปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย อย่างน้อยให้วันนี้ดีขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานก็พอแล้ว เห็นหรือยังล่ะคะว่า มันเริ่มต้นง่ายมาก ดังนั้นวิธีการง่ายๆ ที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจของคุณ ครูเก๋จะแยกเป็นข้อๆให้เข้าใจง่ายดังนี้เลยค่ะ ข้อที่ 1 หยุดโทษตัวเอง แล้วหันกลับมากอดตัวเองให้เป็น คุณไม่ใช่คนแย่ คุณก็แค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ คุณต้องให้อภัยตัวเอง หากคุณเคยทำผิดพลาด คุณจะก้าวไปมีชีวิตใหม่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณยังตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองถึงอดีตที่เคยพลาด แล้วคุณต้องตั้งใจกับปัจจุบันของคุณใหม่ ยิ่งคุณทำปัจจุบันของคุณให้ดี อนาคตของคุณข้างหน้า มันจะมาจากการกระทำของคุณวันนี้ค่ะ เริ่มต้นใหม่ด้วยการกอดตัวเองให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นนะคะ ข้อที่ 2 เขียน1อย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยน แล้วเริ่มต้นจากตรงนั้น อะไรที่คุณอยากจะเปลี่ยนก่อนเลย อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องยากนะคะ เอาง่ายๆก่อน ไม่ต้องรอพร้อม อะไรที่คุณเริ่มได้เลย ยกตัวอย่าง เช่น คุณอาจจะเคยตื่นตอน 7 โมงเช้า คุณขยับว่าคุณจะเปลี่ยนด้วยการตื่นไวขึ้นสัก 30 นาที นั่นแปลว่าวันต่อไปคุณก็ตื่นสัก 6 โมงครึ่ง เท่านั้นเองค่ะ เริ่มเปลี่ยนเรื่องง่ายๆที่คุณเปลี่ยนได้ก่อน เอาให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้จากเรื่องเล็กๆ แล้วก็วันละเรื่อง2เรื่อง รับรองเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหญ่ๆตามมา แล้วเมื่อคุณเปลี่ยนไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนตาม คุณจะรู้สึกแปลกใจว่าเปลี่ยนแค่เรื่องเล็กๆ แต่ชีวิตของคุณกลับดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ข้อที่ 3 พูดดีกับตัวเองให้บ่อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ยิ่งพูดในช่วงเช้ายิ่งดีนะคะ ช่วงเวลาในทุกๆเช้า เป็นช่วงเวลานาทีทอง สมองของเรายังโล่งๆอยู่ ยังไม่ได้รับข่าวสาร ยังไม่ได้เจอความวุ่นวายของโลก คุณอยากจะให้วันทั้งวันคุณเป็นแบบไหน โปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณในตอนเช้าด้วยคำพูดที่ดีๆค่ะ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นคนที่สุดยอด ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีทัศนคติที่ดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ คำพูดอะไรก็ได้ พูดกับตัวเองในทุกๆเช้า อย่างน้อยสัก3ประโยคก็ยังดี หรือถ้าใหม่ๆคุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะพูดอะไรกับตัวเอง ครูเก๋พูดกับตัวเองทุกวันนะคะ แต่ว่าครูเก๋ก็จะเอามือถือขึ้นมาอัดเสียงที่ตัวเองพูดนั้น แล้วก็ลงเอาไว้ในช่องนี้แหละค่ะ ชื่อ playlist ว่าโปรแกรมจิต คุณกดเข้ามาในช่อง YouTube ของครูเก๋ กดที่คำว่าดูช่อง เสร็จแล้วมันจะแยกเป็น playlist เอาไว้ คุณหาดู playlist ที่เป็นโปรแกรมจิตนะคะ แล้วคุณก็ลองฝึกฟังไปก่อน ครูเก๋พูดวันละ10นาที ถ้าเกิดว่ามันมีประโยคไหนที่โดนใจ คุณสามารถเอาไปใช้เป็นคำพูดของคุณได้เลยค่ะ และวันนั้นทั้งวันของคุณจะกลายเป็นวันโชคดี ข้อที่ 4 คุณต้องกล้าเงียบ เงียบเพื่อที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองให้ได้ยินชัดเจนยิ่งขึ้น คุณต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวบ้าง หยุดฟังเสียงของโลก แล้วตั้งใจฟังเสียงตัวเองจริงๆค่ะ ข้อที่ 5 คุณต้องสร้างชีวิตใหม่ในแต่ละเช้า โดยการทำให้คุณเปลี่ยนแปลง ในเรื่องอะไรก็ได้โดยตั้งเป้าหมาย เช่น ฉันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพ คุณก็ต้องออกกำลังกาย คุณก็ต้องกินอาหารให้ดี ฉันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงานของฉัน คุณก็ต้องเอางานที่คุณรับผิดชอบ เอาออกมากางดูว่าคุณต้องทำอะไรบ้างที่งานมันจะดีขึ้น ฉันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการพัฒนาตนเอง คุณก็เริ่มต้นจากนิสัยใหม่ๆที่คุณอยากจะเปลี่ยน ฉันจะเริ่มต้นจากการเริ่มหาเงินในออนไลน์ คุณก็ต้องเขียนว่าคุณต้องการเดือนหนึ่งเท่าไหร่ และช่องทางในการหารายได้ของคุณจะมาจากทางไหนได้บ้าง เห็นไหมคะ สิ่งต่างๆที่คุณเริ่มเปลี่ยน มันจะทำให้คุณเริ่มหาทุกทาง คุณต้องตั้งก่อนว่าคุณจะเปลี่ยนเรื่องอะไร แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเรื่องนั้นๆ เปลี่ยนทีละเล็ก ครูเก๋เชื่อว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณก็อย่าลืมนะคะว่า จริงๆแล้วมันไม่มีแค่คุณหรอกที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังมีคนอีกมากมายที่เขาพร้อมและเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน และก็มีคนที่คุณอาจจะเคยเห็นว่าเมื่อก่อนทำไมคนคนนี้ดูแย่ คนคนนี้ดูเริ่มจากศูนย์ หรือบางคนเริ่มมาจากติดลบ แต่พอคุณมีโอกาสมารู้จักกับเขาอีกที ชีวิตเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเจอคนแบบนี้บ้างไหมคะ ครูเก๋เองก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งในที่ทำงาน เขาเป็นคนที่เคยล้มละลาย เขามีหนี้ก้อนโต เขาไม่มีแม้แต่บ้านอยู่ แต่เขาเริ่มต้นจากการเริ่มต้นตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าเขาไม่เอาแล้วค่ะ เขาไม่ต้องการแล้วชีวิตแบบเดิมๆ แล้วเขาก็เขียนความฝันของเขาลงในกระดาษ เขาเริ่มต้นทำมันทุกวัน จนในที่สุดชีวิตของเขาก็เปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนภายในระยะเวลา เปลี่ยนจากเมื่อวานมาเป็นวันนี้อย่างนี้นะคะ มันค่อยๆเปลี่ยน แล้วในระยะเวลาผ่านไป 3 ปี 5 ปี หากคุณเริ่มวันนี้คุณเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงได้ คุณจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่คุณต้องการได้ บางคนถูกทิ้ง บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วไม่สมบูรณ์แบบในเรื่องนั้นๆ เหตุผลเพราะไม่มีงานไม่มีเงิน พอมีลูกก็ยิ่งลำบากกันไปใหญ่ ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตของคุณก็จะยิ่งแย่ หากคุณคิดว่าฉันก็คงอยู่ได้แค่นี้แหละ ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกไป พอลูกโตก็คงสบายเดี๋ยวเขาก็หาเลี้ยงฉันเอง ถ้าคุณคิดแบบนั้นมันแย่มากเลยนะคะ ลองปรับเปลี่ยนว่าตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้าง อย่าไปคิดว่าใครจะมาเลี้ยงหรือดูแลเรา เราเลี้ยงดูเขาไม่ใช่เพราะอยากให้เขากลับมาดูแลเรา เราเลี้ยงเขาเพราะเรารักเขา ดังนั้นเราเองก็ต้องรักตัวเอง ทำให้เขาเห็นว่าเราสู้เพื่อเขา ทำให้เขาเห็นว่าเราเองก็สู้เพื่อตัวเองอย่างทรงพลัง แล้วนั่นล่ะค่ะ เขาจะเห็นตัวอย่างที่ดีจากคุณ และเขาจะกลายเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วเขาจะตอบแทนคุณด้วยความรักที่เขามีต่อคุณ ไม่ใช่เพราะจะต้องทำในหน้าที่แม่กับลูก ดังนั้นคุณปรับเปลี่ยนทุกอย่างเริ่มต้นจากคุณก่อน ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องอยากเปลี่ยนแปลงใครรอบตัว เปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ดีให้ได้ก่อน ชีวิตใหม่ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องรอให้โชคดี ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ควรเปลี่ยน แต่คุณใช้หัวใจของคุณ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เปลี่ยนมันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ครูเก๋อยากขอบคุณจากใจนะคะ และอยากจะบอกกับคุณว่า คุณมีค่ามากพอแล้วที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไง วันนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้คุณชื่นชอบ ฝากกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพราะครูเก๋เชื่อแน่ว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ทั้งชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่เพราะครูเก๋ลงคลิปสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวันนั่นเอง ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ